ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก แปดห้าเก้า สองหกสี่ ล่าง เก้าสอง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่หมานกันนะครับน้องก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้นำเด้อพี่น้องครับสำหรับครับผมตัวเลขแนวทางครับผมกะงวดนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชครับผมอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องสำนักใหญ่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางของปู่ครับผมในงวดที่ผ่านมาครับ เลขวิ่งครับผมสามกับศูนย์ครับพี่น้องเลขวิ่งปู่ก็หลุดไปนะครับเนาะสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผมครับอยู่นี่ก็ หลุดไปคือกันครับพี่น้องครับตัวเลขครับผม สำหรับหลักหกครับพี่น้องก็จะมีเพียงเนาะครับเนาะครับ ครับมีเพียงสี่เก้าครับพี่น้องครับเก้ากับหกถ้าเป็นตัวเด่นมีโอกาสครับผมแต่นี่บ่เป็นตัวเด่นเนาะครับเนาะครับกับบ่เป็นหยังครับพี่น้อง สำหรับครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ติดตามรับชมปุยตลอดก็อย่าลืมนะพี่น้องครับเข้ามาแล้วครับผมครับกดติดตามมาไว้นะครับเนาะเบิ่งผลงานของปู่โคราชครับผมไปพร้อมๆกันกับบ่าวแหลมครับ ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับของปู่โคราช ครับก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังปู่โคราชครับผม ที่กรุณาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันครับพี่น้อง บนวิ่งรูด สี่ ล่าง วิ่งรูด แปดครับผม ครับสำหรับสายวิ่งสายรูดกับฝากกันเอาไว้ครับผมกับเลขวิ่งของปู่โคราชครับ พิจารณากันเบิ่ง ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผมไปเบิ่งในส่วนของเลขบนกันก่อนนะพี่น้อง เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า กลับมาเบิ่งเลขล่างครับพี่น้อง เก้าแปด หนึ่งสี่ ศูนย์แปด หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งหก ครับฝากกันเอาไว้ครับผมกลับมาเบิ่งตัวเด่นๆเน้นๆกันนะครับเนาะ ครับสำหรับเลขบนครับผมปูเด่นมาที่เลขสี่ครับผมตัวเลขที่ติดสี่จะมีเก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ครับตัวรองจะมีเก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้าครับผมครับในส่วนของเลขล่างครับพี่น้องปูวิ่งหลุดมาที่แปดนะครับเนาะครับตัวเลขที่ติดแปดจะมี เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปดครับตัวรองมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกครับผม ครับฝากเอาไว้เด้อพี่น้องครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผมครับ มักกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมครับผมชื่นชอบคลิปนี้ครับผม พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยกันไว้น้ำเด้อพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่ชื่นชอบครับผมครับบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านกันได้เนาะครับเนาะ ครับแต่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคอยให้กำลังใจครับผมบ่าวแหลมโดยดีเสมอมาก็ขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานกันทุกคู่ทุกคนครับผมให้ปังๆเนาะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับ ในงวด วันศุกร์ที่สิบสามครับผมตุลาคมสองห้าหกครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณมื้อนี้นะครับเนาะก็ให้พี่น้องได้เฮกันทุกคู่ทุกคน ครับขออนุญาตครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดนะครับเนาะที่ต้องการครับผมเขากลุ่มครับผมหวยลาวพัฒนาฮานอยครับพี่น้องครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะสำหรับห้องครับผมหวยฮานอยครับผมเป็นห้องที่ลงตัวเลขแนวทางครับผมทุกประเภทครับผมครับบ่ว่าจะเป็นหวยหุ้นต่างๆเนาะครับเนาะพี่น้องได้เฮกันแน่นอนครับรับประกันครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับบ่าวแหลมอาจจะจับตัวเลขแนวทางบ่ถูกแต่ในห้องของบ่าวแหลมครับมีครับผมครูบาอาจารย์ที่มาคอยดูแลห้องซอยกันอยู่ทั้งหมดเนาะครับเนาะครับอีกสามท่านครับผมบวกกับบ่าวแหลมเป็นสี่นะครับเนาะในการที่วางตัวเลขแนวทางครับผมครับพี่น้องสามารถจับตัวเด่นตัวเด็ดได้ครับผมครับ อาจารย์ว่างมากครับผมก็มีหกสี่นะครับเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับผมครับมีเก้าสองครับผมครับก็ถือว่าครับดีใจครับกับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานครับที่อยู่ในกลุ่มครับเขามาแล้วนะครับเนาะครับอย่าลืมครับพี่น้องแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผมขออนุญาตครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมแอดเข้ามาบ่าวแหลมยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ครับอย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเนาะ ครับแคปเสร็จแล้วอย่าลืมเอาไปเทียบเคียงกันได้พี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งครับผมหาตัวเด่นๆให้เจอครับผมหลายสำนักเท่าใดแห่งดีครับพี่น้องเฮ็ดให้เฮาเนาะครับเนาะครับได้ตัวเด่นครับผมของเลขวิ่งเน้นๆกันเลยครับผมประกบคู่กันครับผมเสร็จแล้วเอามาเทียบกับตัวเลขเนาะครับเนาะของแต่ละสำนักครับเข้ากับอาจารย์ใดแน่ครับเป็นสำนักที่เฮาชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับเนาะครับถ้าเฮาครับผมเป็นสำนักที่เฮาบ่มักบ่ชอบครับผมเฮาก็ครับผมพยายามครับผมครับหาตัวที่มันชนเนาะครับเนาะอาจจะแต้มหน่อยแน่แต่ว่าครับมันชนก็เอาไปพิจารณากันเบิ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่ครับผมครับ รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะอยู่กับบ่าวแหลมครับผมมาครับผมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนครับผมขอให้ปังๆกันพี่น้องงวดนี้ครับผมครับพลาดดูไลฟ์กับบ่ดีครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผมลาวพัฒนางวดนี้ครับกะกับไฟมาเด้อพี่น้องครับแสงกันเลยครับส่งหลายครับผมครับเปิดออกมาเลยครับกะอาจจะเหลี่ยมตาไปแล้วพี่น้องครับผมครับฝากกันเอาไว้ครับกับเลขลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม